แล้วสรุปก็ข้อคิดก็คือ แค่นั้นอะนี่คือตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
ยำปลากระป๋องนะคะ เพราะว่ามันเป็นเตาใหญ่เตาอย่างนี้คงหุงไม่สุกละทั้งคืนก็คงไม่สุก ก็จะมีอาหารเสริมผลไม้มีแตงโมด้วย เราต้องคิดนะคะว่า เราจะบริหารการจัดการตรงนี้อย่างไรในขณะที่เดินแปดกิโลเนี่ยคนเดียวยังไงเพื่อที่เราจะช่วยกันได้ เสื้อผ้านะคะ ถ้านักเรียนเอากระเป๋าเสื้อผ้าแบบหิ้วมานี่คงไม่สะดวกแน่นอน ที่สุดบางคนนะเตรียมที่สุด เพราะว่าเราเวลาเราต้มเราอะไรเราต้องแช่น้ำที่ให้อาบน้ำหลาย เป็นสระใหญ่ นะถึงบอกให้นักเรียนเอาผ้าถุงคงจะต้องช่วยกันนะบางทีเราจะบังไว้ นะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะไปจะไม่ กลับมานอนที่ตึกนะคะพรุ่งนี้ต้องคิดให้เราเข้า
นะคะที่เราสองร้อยคนจะคิดว่าเราจะ
อยู่ที่นี่ ฉะนั้น อย่ามาไปเลย
อ่านั่งลงนั่งลง อ่าเมื่อกี้เราเข้าใจผิดกันนิดหนึ่งนะคะ เรา เป็นหมู่นะคะเป็นหมู่ นี่เป็นครอบครัว
เพราะว่าถ้าเป็นกองเรามีจำนวนที่ไม่ลงล็อกล็อกเต็นท์อาจจะมีปัญหาขอเป็นหมู่เลยค่ะเพราะว่าเมื่อเราคิดถึงอุปกรณ์ที่ดีเรามีเป็นหมู่ สองร้อยคนอยู่รอด จากหมู่คุณจะข้ามสู่หมู่อื่นหรือยังไงได้แต่เป็นหมู่ แล้วก็นอนเป็นหมู่นะคะ
เก็บภาพ bye bye หน่อยแล้ว จะกลับบ้านแล้ว
เยี่ยมนะเอาไป มาเอาออกมา
โอ้นี่ตะกี้ beautiful เขาเรียกอะไรนะ
ข้อเลยอะ
wonderful เออ wonderful ไม่ใช่ beautiful
เฮ้ยทำไมกลับมาที่เดิมวะ
อ้าวเว้ย
มันก็ไม่ได้
น้องดูลูกบอลลูกเกาลัดโอ้โห
อ่ะโชว์โชว์ให้เขาอีกหน่อยโชว์
โอ้ยไปได้ไปสิเจ๊
เอาไว้ ลูกเกาลัดออกเลย
เกลียดเพลงนี้นี่ลูกสุดท้ายเนาะแฟนจะหล่อ
ได้
คนคนทำได้จะหล่อ ระวัง ดูดูทะลึ่งทะลึ่งกับแม่เดี๋ยว ไมโครโต้มาแต่ไกลนะ
ไม่อยากได้หน้า
พรีเซนเตอร์
หนักกูถ่ายแล้ว
ขอได้ไหมอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
นุ้ยสะเก็ดข่าว
ป้ายชื่อคืนที่ป๊อปเลย เห็นไหม ป้ายชื่อกับป้ายชื่อนะแผ่นพลาสติกคืนกับ กับไพ่นะคะไพ่
เออ จะช่วยถามเขาว่าเรื่องพร้อมให้เรา ทั้งหมด มาเจอกับ
ไพ่
ดาด้าบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
หมู่หกหายไปเลยหมู่หกหมู่เจ็ด
เริ่มขมวดคิ้วแล้วเธอเริ่มขมวดคิ้วแล้วทำไมคนเยอะ
เก็บไพ่ ใส่ในถุงนี้ก็ได้
ว่าอะไรของใครละ ใครเก็บ
จัดแม่อีกจัดการแม่ น้าแจมอ่าจัดการน้าแจม
คือเขาจะเป็นไม่ไม่ใช่
อ๋อ
คนที่เหลืออยู่ครบไหม ใครไม่ครบยกมือ หมู่ไหนถ้าบวกแล้ว
ตรงนี้มีไข่หมูไหนบ้าง
เค หมูอะไรจ้อย
ค่ายผู้นำนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ ก็รู้สึกว่าการที่เป็นผู้ให้เนี่ยมีความสุขกว่าผู้รับเยอะนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่บางทีนะคะ เวลาให้แต่สักพักหนึ่งเราลองคิดดูดีๆแล้ว เราก็จะมีความสุขค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าตอนแรกว่าจะไม่มาเพราะว่าขาเป็นอย่างนี้ขาเจ็บแต่ว่าพระเจ้าก็ให้โอกาสที่จะมาแล้วพระเจ้าก็ให้การฟื้นฟูพระเจ้าสัตย์ซื่อที่จะตอบคำอธิษฐานของเราค่ะ
ค่ะ ชื่อพินค่ะ วันนี้ก็จะมาเป็นตัวแทนของหมู่สิบนะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าการให้ก็ดีกว่าการรับมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นผู้ให้ที่ดี แล้วก็จะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในกองของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
กองหนึ่งตัวแทนของหมู่สิบเอ็ด มาค่ายนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึก ประทับใจมากมีทุกคนอบอุ่น แล้วก็ เป็นมิตรที่ดี แล้วก็ รู้สึกภูมิใจอย่างหนึ่งคือ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาค่ายครั้งนี้ แล้วก็ค่ายต่อไปแล้วก็คงเหนื่อยน่าดูแต่ว่า ในส่วนนี้ก็จะขอพระเจ้าเสริมกำลัง แล้วก็ ทุกคนในหมู่น่ารักมาก แล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ส่วน หลายๆอย่างบางทีที่ไม่ค่อยดีก็ สามารถปรับตัวได้ บางทีเราฉุนเราก็อาจจะคุยกับเพื่อนค่ายครั้งนี้เป็นการให้ อย่างตัวบอลเองก็คือ ให้ให้รอยยิ้มกับคนอื่น นี่ก็เป็นการให้อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ เอออยากให้ทุกคนแจกรอยยิ้มแจกเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าหน้าบูดบึ้งหรือว่า อะไรก็ตามแต่ว่าเราให้รอยยิ้มวันนี้วันสุดท้าย จริง ๆ วันแรกอยากกลับบ้านจะจะขายวันสุดท้ายไม่อยากกลับแล้ว <laughs> พอตรงๆก็คือ สิ่งที่ทุกคนทำไปก็คือทำให้เต็มที่นะคะ ก็อยากจะบอกตรงนี้ว่า ไม่อยากกลับบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อย ยังไม่ทันได้กินเลยอะยังไม่ทันได้กินเลยอะ ทำโหลดทำโหลดเขาบอกว่ามีที่ไหน เดี๋ยวพี่ก็มีหลักฐานหลายโต๊ะอยู่
ลูกใครวะ
หัวหน้าเข้าไปอย่างนี้ แกสกอตไบใครถืออะ ใครเอามา ไม่รู้ไม่ถือแล้วกันมันหมั่นไส้แกแล้วที่แก
รักคุณและฉัน เราจะอยู่คนใด ทุกคนระวัง พระเจ้ารักคุณและฉัน ที่ฟ้ามืดมิดโลกมาลาย เราจะอยู่ ให้ทุกคนยืนขึ้นและทำท่าด้วยกันค่ะ
เปลี่ยนกันนะคะ
ได้แล้ว ในบัดดี้ค่ะ
เชิญค่ะเชิญ เชิญค่ะลุกมาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ เจ็ด แปดเอา officer จับเลยจับเลยคนที่ยังไม่ขึ้นจับเลยจับเลยค่ะจับไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เก้า เราจะจับ officer นั่นแหละ Officer อยู่ข้างล่าง เก้า Officer เองใช่ไหมไม่ยอม
ไปคนเดียวไปอ่ะ เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ เอาไว้ตรงนั้นก็ได้มันจะย้ายไปตรงนั้นก็ได้